จะดีมากใช่ไหม ถ้ามีคอร์สสอนหุ้นที่นำสอนสดหน้างาน เพื่อให้นักลงทุนสร้างประสบการณ์ตรงในทุกเทคนิคและทุกรูปแบบการเล่นหุ้น โดยมีการนำสอนหน้างานในช่วงเวลาการเข้าเล่นหุ้นที่สำคัญดังนี้ เทคนิคการเข้าเล่นหุ้นตลาดเช้า เทคนิคการเข้าเล่นหุ้นตลาดสาย เทคนิคการเข้าเล่นหุ้นตลาดบ่าย เทคนิคการเข้าเล่นหุ้นตลาดเย็น และเทคนิคคัดหุ้นเพื่อเตรียมเล่นในวันพรุ่งนี้ เพราะในแต่ละช่วงเวลาจะมีเทคนิคและรูปแบบการเข้าเล่นหุ้นที่แตกต่างกัน เทคนิคการเข้าเล่นหุ้นตลาดเช้าจะมี 5 หน้าเทรดที่คุณจะต้องเรียนรู้ดังนี้ 1. เทคนิคการเล่นหุ้นห่อเย็นเล่นเช้า 2. เทคนิคการเล่นหุ้นการบ้านเฝ้ารอเล่น 3. เทคนิคการเล่นหุ้นหน้าเทรดเช้า 4. เทคนิคการเล่นหุ้นสดติดสูตรสแกน 5. เทคนิคการเล่นหุ้นตามแผนที่ต้องการเข้าเก็บหุ้น เทคนิคการเข้าเล่นหุ้นตลาดสายจะมี 3 หน้าเทรดที่คุณจะต้องเรียนรู้ดังนี้ 1. เทคนิคการเล่นหุ้น Buy on Dip 2. เทคนิคการเล่นหุ้นการบ้านเฝ้ารอเล่น 3. เทคนิคการเล่นหุ้นสดติดสูตรสแกน เทคนิคการเข้าเล่นหุ้นตลาดบ่ายจะมี 3 หน้าเทรดที่คุณจะต้องเรียนรู้ดังนี้ 1. เทคนิคการเล่นหุ้น Buy on Dip 2. เทคนิคการเล่นหุ้นการบ้านเฝ้ารอเล่น 3. เทคนิคการเล่นหุ้นสดติดสูตรสแกน เทคนิคการเข้าเล่นหุ้นตลาดเย็นจะมี 4 หน้าเทรดที่คุณจะต้องเรียนรู้ดังนี้ 1. เทคนิคการเล่นหุ้น Buy on Dip 2. เทคนิคการเล่นหุ้นการบ้านเฝ้ารอเล่น 3. เทคนิคการเล่นหุ้นสดติดสูตรสแกน 4. เทคนิคการเล่นหุ้นห่อเย็นเล่นเช้าด้วยหน้าเทรด breakout เทคนิคคัดหุ้นเตรียมเล่นในวันพรุ่งนี้ด้วยหลัก 3 ข้อ ดังนี้ 1. คัดหุ้นจากกราฟ 2. ตรวจสอบด้วยงบ 3. ยืนยันจากข่าวสอนหุ้นคอร์สพิเศษหลักสูตร 3 เดือน ไลฟ์สดสอนหุ้นเกือบทุกวันตลอด 3 เดือนเต็ม เป็นการเรียนรู้ที่เน้นฝึกปฏิบัติในหน้างานแบบจับมือทำสุดคุ้มค่าเนื้อหาแน่น สร้างความเข้าใจแบบจับมือทำเพียง 5,900 บาทเท่านั้น พิเศษ สมาชิกเก่า 3,900 บาท ข้อแนะนำที่คุณห้ามพลาดคุณต้องเข้าไปทดลองเรียนหุ้นในคอร์สสอนหุ้นนี้ก่อนนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการที่สมัครลงเรียนหุ้นกับเรา ขอเข้าทดลองเรียนหุ้น หรือสมัครเรียนหุ้นได้ที่ Line ID 0880090001 หรือ Line ID 0880090002 สอนหุ้นคอร์สพิเศษนี้เป็นคอร์สสอนหุ้นที่ดีมากๆสำหรับมือใหม่เล่นหุ้น และมือเก่าที่ต้องการต่อยอดความรู้หุ้น อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาการสอนที่ทรงคุณค่าราคาแพง แต่โคตรคุ้มค่ากับคอร์สหุ้นนี้ด้วยค่าเรียนที่แสนถูก เพราะเป็นการสอนที่เจาะลึกเน้นปฏิบัติในหน้างานจริง เป็นคอร์สสอนหุ้นที่ไลฟ์สดสอนหุ้นเกือบทุกวันตลอด 3 เดือนเต็ม